สามท่านเนี้ยลักษณะเหมือนแบบเป็นเจ้าของรายการแบบตั้ง <laughs> มาบ่อยมากรวมไปถึงมันก็จะมีเรื่องราวที่เป็นข่าวเนี่ยนะฮะซึ่งจะมีพวกพี่เนี่ยรวมอยู่ในนั้นเนี่ยแต่วันนี้เราคัดมาให้เนี่ยนะฮะเป็นสิบเรื่องที่มีเรตติ้งสูง เด็กสองคนเขาแต่งงานกันแล้วหลังจากนั้นแหละครับก็มีปัญหากันเพราะว่าทางฝั่งของพ่อไม่ได้มีการนำเอาเงินไปให้เป็นค่าสินสอดแล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งต่างนานากันสองคนที่เลิกกันเลยนะฮะ
แล้วสุดท้ายจบกันแบบ happy ending ไหม
happy ending ครับ
ทุกวันนี้ยังรักกันดีอยู่
ยังรักกันดี
โอ้โหเยี่ยมเลยนะเนี่ยน้อยคนนะ
แล้วเขาก็ทำงานอยู่ด้วยกันนะมีจะมีตอนแรกจะมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเลยนะ
โอ้เหรอ
มีการไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่งนะริมมอเตอร์เวย์เออน้องพรก็มาร้องห่มร้องไห้บอกขอความเป็นธรรมไปมาพอไปนั่งไล่กล้องวงจรปิดตำรวจเก่งมากฮะ
ครับ
ไปเจอรถคันหนึ่งเนี่ยขับตามรถมอเตอร์ไซค์แล้วไปไปมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่า คนที่ฆ่าก็คือไอ้ช่างกิจที่มาเป็นชู้กับ เมียของทางผู้ตายแล้วตรงจุดเกิดเหตุที่ไปเจอไปเจอศพอ่ะช่างกิจมา
อยู่ด้วย
มาอยู่ที่
ปลอบ
แล้วมาปลอบ
มาปลอบ
มันเนียนทำเป็นเห็นอกเห็นใจ
ถูกต้อง
ถามว่าเบียร์ถือศีลอะไรอยู่
พี่ถือศีลท่านถามแล้ว
ศีลแปดครับ
ศีลแปดมีศีลแปดมีอะไรบ้าง
มันเสียเวลาครับ
ท่านอย่าไปถามอย่างนั้นเลยเดี๋ยวหนูให้ท่านท่องศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อท่านสวดปริโมกข์ได้ไหมครับ
อ้าวอย่างเนี้ยปากแบบเนี้ยมันถึงคุยกันไม่ได้
เห็นใจท่านอาจารย์วัฒนาเถอะหนูว่าเคารพอาจารย์วัฒนานะแต่หนูว่าไม่อยากจะมาพูดอวดภูมิโชว์ภูมิอะไรถ้าบอกว่าพระบวชแล้วต้องศึกษาบาลีอย่างเดียวเนี่ยหนูว่าสึกครึ่งประเทศนะถ้าไม่ได้มีโอกาสเรียนบาลีเนี่ย
ถึงขั้นที่ว่าทางพระวัฒนาเองเนี่ยท่านลงโพสต์บอกว่าขอตัดพระสันติออกจากทีมพระอเวนเจอร์ทั้งหมด
ครับออกจากอเวนเจอร์
เออเพราะมีการใช้กำลังกำลังคือท่านต้องการสันติวิธี จะเป็นแขกฝั่งหญิงฝั่งชายก็ต้องมาหยอดตู้นี้ แต่อันนี้มันไม่ใช่
ไม่มีหยอดตู้
ไม่มีใครหยอดตู้เลย
คือใครมานั่งปุ๊บแล้วก็จะไม่มีการหยอดตู้เลย
ตกลงว่าญาติใครญาติมันค่ะ
อันนี้คือ
ไหว้อะ
เขาจะแยก แยกฝ่ายครับฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะไหว้ก่อน ไอ้แยกอะญาติใครญาติมันแต่ว่าซองทั้งหมดก็คือรวมกัน
เดี๋ยวพอไหว้เสร็จแล้วก็จะเอาซองมารวมกัน
เรื่องราวของ คู่บ่าวสาวแต่งงานกันแล้วนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ห้าวันเลิกกันเลย ตกลงเรื่องของไอ้ไอ้เงินสินสอดเนี่ยไม่ลงตัว ก็มีเรื่องราวกันแล้วคนรักกันมาตั้งนานอยู่ดีเลิกกันห้าวันแต่งแล้วเลิกเลย ด้วยเรื่องเงินเนี่ย
นั่น
เป็นไม้ธรรมดาไหมหรือว่าไม้ที่เบื้องบนจะให้ที่มันจะมีขึ้น
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
คือถ้าจับ
เมื่อกี้ขึ้นเหรอเอาจับไปที่เอาไหม เฮ้ย
แล้วแล้วถ้าผมจับมันจะดังอืดๆอย่างเงี้ย
ผมลองไหนไหมผมขออนุญาตจับได้ไหมเอาเลื่อนมาข้างหน้าหน่อยเลื่อนมาหน่อย
อนุญาตไหม
อนุญาตไหมต้องบอกก่อน
อนุญาตไหมพระเจ้าค่ะ
อนุญาต
อนุญาตแล้วขอใครนะเมื่อกี้ต้องถามไม้ก่อนนะ
อ๋อไม้จะบอกว่า
ใครเป็นพ่อใคร
พระพุทธเจ้า
เขาสื่อกันเขาสื่อกัน
ผมจับนะ ผมจับนะ เฮ้ยขึ้นไหม
พี่หนุ่มก็มี
อันนี้เนี่ยเคสเนี่ยมันน่าหดหู่มากแต่มันมีกลุ่มวัยรุ่นวันนั้นมีมากันเยอะเป็นแก๊งลูกตำรวจมันก็ขับรถไปรถมาอยากจะแกล้งป้าเขานะนะมันก็แกล้งไปแกล้งมาทำป้าเขาแรงนะอัดไปอัดมาเสียชีวิตตอนแรกตำรวจไปจับสามีแกก่อนลุงเปี๊ยกไปจับมาเป็นแพะ
ทำแผนเรียบร้อยนะพี่นะ
ทำแผนเป็นเรื่องเป็นราวแต่สุดท้ายเนี่ยนักข่าวมันเขาไปเจอกล้องวงจรปิดเห็นไอ้กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้นี่ว่า
ใช่
เฮ้ยมันไม่ตรงอย่างที่มาทำแล้วนี่ว่าคนก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นแก๊งลูกตำรวจแล้วมีการตำรวจมีการช่วยเหลือกันหรือไม่
มันมีประเด็นแตกหน่อ
คือ
เพราะมันมีบุคคลบุคคลหนึ่ง
ว่า
ที่อยู่ในพื้นที่ไม่พอใจคุณกันผมถามไอ้การที่คุณกันไปทำแบบนั้นน่ะในมุมของทางคุณอมรินทร์เองเนี่ยคุณคุณไม่ happy ตรงไหนคุณ
ไม่ happy ตรงภาพที reaction ที่ออกมาจากจากสื่อครับ
อย่างเช่นยังไงอย่างเช่นยังไง
อย่างเช่นกรณีที่ว่าเฮ้ยกูการจอมพลังเว้ยมาแล้วเว้ยประมาณนี้ครับ
ผมถามว่าแล้วถ้าการปล่อยให้กลุ่มพวกนี้อยู่ในพื้นที่ต่อแล้วก่อเหตุแบบนี้อีกเนี่ยมันจะมีกลุ่มในลักษณะแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกไหมคุณได้มองมุมนี้บ้างหรือเปล่านะผมก็เลยอ่ะโอเคการที่ผมออกมาช่วยคนแล้วคุณเนี่ยออกมาพูดแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมเสียหายอ่ะ
ผมต้องส่งรายวันวันละเท่านี้นะครับแม่สี่หมื่นผมก็แจ้งความประสงค์บอกแม่ถ้าขายช่วงแรกผมยังไม่มีตังค์ให้แม่นะ
แม่ปูนานะครับมันนั่งประจันหน้ากับทางคุณจักรบุ๋มแล้วพอหลังจากวันนี้คุณกันดูอยู่คุณกันยื่นมือมาช่วย
เหมือนป้าปูนาเขาน่าจะได้รับเงินครบแล้วนะแล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำมาหากินผมว่าก็ดีนะถ้าสมมติเขาผิดพลาดแล้วรู้จักเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ชำระหนี้
คือทุกอย่างเลยทุกเรื่องเวลามันเกิดอะไรที่ผิดพลาดขึ้นมาก็แล้วแต่เรารู้จักเฮ้ยเอาสิ่งที่มันผิดพลาดมาแก้ไขน้อมรับนะปรับปรุงผมเชื่อว่าคนพร้อมให้อภัย
เป็นเรื่องราวของทางแม่ตั๊กนะครับก็มีประเด็นที่เปิดขายทองนะฮะแล้วทองเองเนี่ยก็ปรากฏว่าเหมือนกับมาตรฐานเนี่ยมันไม่ได้หลังจากนั้นเนี่ยก็ตำรวจทางสอบสวนกลางเองเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็ได้มีการควบคุมตัวทางฝั่งของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ไปนะครับ
คุณพูดว่าคุณเคยเป็นหมอดู ที่คุณเคยเป็นอันนี้เขาเรียกว่ามิจฉาชีพไม่ใช่หมอดู
อาจารย์เบียร์ครับขออนุญาตถามครับอาจารย์เบียร์จบสำนักหมอดูที่ไหนมาครับ
ไม่ได้จบที่ไหนเลย
ก็นั่นน่ะดิครับนี่ไงครับ มันก็เลยไม่มีจรรยาบรรณไง
ก็เลยพูดไม่ได้ว่าเคยเป็นหมอดู
เพราะหมอดูจะต้องมีครูบาอาจารย์มีจรรยาบรรณครับพี่หนุ่ม
เป็นกระแสเป็นประเด็นเลยเพราะว่าอาจารย์เบียร์แกมาบอกว่าหมอดงหมอดูเนี่ยก็อย่าไปเชื่อทำไมไม่เชื่อนี่นะหมอดูเขาไม่พอใจเขารู้สึกว่าเฮ้ยไปพูดแบบนี้ได้ยังไงพูดแบบนี้เนี่ยเขาเป็นอาชีพเขาเขามีครูมีบามีครูบาอาจารย์ก็มาเนี่ยดีเบตกันแบบนี้
คือคุณพูดโกหกตลบตะแลงตัวเองตลอด
มันจะตลบตะแลงไหมครับในเมื่อผมเคยมีความเห็นผิดแล้ววันนี้ผมมีความเห็นถูกต้องแล้วจึงบอกสอนในสิ่งที่เป็นหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องแบบนี้เรียกสัตบุรุษนะครับการที่ผมพูดผิดแล้วยังยืนยันคำพูดที่ผิดผิดต่อไปเรียกอสัตบุรุษนะครับการที่ผมเปลี่ยนแปลง
แล้วคุณก็แสดงว่าคุณยอมรับตัวเองว่ารู้ไม่จริงก็ไปเที่ยวสอนให้เกิดความเสียหายใช่ป่ะ
แต่ผมแก้ไขใช่ไหมครับ
นี่สันติจำได้ไหม
จำได้
ภาพนี้ก่อนแจ้งเกิดเขามาที่นี่ก่อน
วันนี้ดูสันติวันนี้ดูสันติอยู่
นิ่งนิ่งเลย
แต่มันยังมีอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายติดปลายนวมหน่อยที่บอกว่า ผมกับพี่ธนกิจนั่งอยู่ด้วยกันวันนี้
ครับ
แล้วโดนด่า
พี่หนุ่มก็ถามว่าไง
หนุ่มไหนไม่ได้พูดอะไรกับมึงเลยเนี่ย
อ้าวแล้วเมื่อกี้มึงเรียกหนุ่มไอ้หนุ่มไม่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้หนุ่มไอ้ พูดอะไร
ไหนหนุ่มไหน
มึงจะทำอะไรกูเนี่ยกูนอนอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยมึงมาปลุกกูเนี่ย
ไอ้ไม่ใช่มึงมึงนี่หมายถึงผมหรือหมายถึงพี่ติ
ครับ
ฮัลโหลอุริศ
หาเรื่องกูอ่ะ
คือเขาไม่ฟัง
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขา ในหมู่บ้าน ทะเลาะกันแบบว่าเขาพยายามเสียงดังเวลาดื่มแล้วเขาจะเสียงดัง
ผมคูด่าทอ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนจะคุยไม่รู้เรื่อง
ก็เลย
เราก็เลย
ยกขบวนเป็นสักชุด
ก็เลยบอกว่าเลิกกลางรายการเลยวันนั้นรายการยังไม่ทันจบดีเลยบอกลุกเลยบอกไปแล้วไม่เอาแล้วไม่ทนเห็นไหมเนี่ยดูไหมกราบสวยไหมกราบสวยไหม เห็นไหมเนี่ย
ต้อนรับแล้ว
มาเลยเชิญเข้าไปในบ้าน
อะไรเลยเนี่ยผมแบบขอโทษนะครับผมโอ้ยเพิ่งจะเห็นท่าน